หน้ากากอีกอันนึงเป็นของ QD Little Things ค่ะ ที่ชอบมากเลยอันเนี้ย น่ารักนะคะ มีซองให้ด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ
นี่
ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นผ้าฝ้ายนุ่มเหมือนกัน แล้วก็สามารถใส่แผ่นกรองใช่ไหมฟิลเตอร์สำหรับ PM 2.5 เข้าไปได้
ค่ะ ฟิลเตอร์กรอง ค่ะ
เวลาใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สีมันน่ารักอ่ะ มันมีสีพีชกับสีเทานี่นะคะ ปิดหน้าหมดเลยเหมือนกัน แล้วก็คุยได้สบายค่ะ หายใจสะดวก นี่นะคะ ของ QD Little Things อันนี้ลดเหลือ
340 บาท
340 บาท แล้วก็ยังมีโปรนะคะ 3 ชิ้น
ใช่
890 ใส่ไปเลยจ้าพ่อแม่ลูก
ใช่ค่ะตัวนี้เขาก็จะมีช่วงอายุให้เลือกนะคะว่าจะเป็นช่วงอายุนะคะแรกเลยก็จะเป็น
น่ารักมากเลย 2-4 ขวบ
ค่ะแล้วก็5-10
ค่ะ
ขวบแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ
มี 3 range เขาบอกว่าตัวนี้ชั้นนอกเขาถูกรีดด้วย Silver Ion นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติ Anti Bacteria แล้วก็ซักได้ถึง 50 ครั้ง
ค่ะแล้วก็กันน้ำด้วยไม่ต้องกังวลเลยเรื่องโควิด
ค่ะ ใช่ แล้วพี่ชอบหูเขาอะ หูเขาจะเป็นแบบสายพรีเมียมจะเล็กๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นิ่มมากค่ะ ใส่สบายค่ะ แนะนำ QD Little Things มี 2 สีนะคะ